กินฟ้ามีพลัง
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ผมเด็กชายธนพลพลโคตรม.3 1เลขที่ 8 ครับ
ผมเด็กชาย Kongphop Sakulprapinpron ชั้นม.3/1 เลขที่ 3 ครับ
สวัสดีครับ ผมเด็กชายสุกรเชียงเพชรม.3/1เลขที่ 15 ครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อเด็กหญิงณชาภูมิรัตน์เลขที่ 24 ชั้นม.3/1ค่ะ
ประเทศที่ 1 ปานามา วัฒนธรรมของปานามาเป็นการผสมผสานระหว่าง อิทธิพลของแอฟริกัน อินเดียนแดง อเมริกาเหนือและสเปน ซึ่งแสดงออกผ่านศิลปะฝีมือดั้งเดิม ดนตรี ศาสนา กีฬา ดนตรีปานามานั้นเป็นที่นิยมในทั่วทั้งละตินอเมริกา และประเทศนี้ยังเป็นที่รู้จักในเทศกาลต่างๆ มากมาย วัฒนธรรมดั้งเดิมด้านอื่นๆ ได้รับการอนุรักษ์ไว้เป็นอย่างดี ภาษาประจำชาติของปานามาคือ ได้แก่ภาษาสเปน สถานที่ท่องเที่ยวที่น่าสนใจ ปานามาซิตี้ และคลองปานามา ลักษณะภูมิอากาศของปานามา ปานามามีภูมิอากาศร้อนชื้น อุณหภูมิสูงสม่ำเสมอและชื้นสัมพันธ์ก็เช่นกัน และไม่แตกต่างกันตามฤดูมากนัก ช่วงกลางวันและกลางคืนมีอุณหภูมิต่ำ ในช่วงฤดูแล้งทั่วไปในเมืองหลวง อุณหภูมิต่ำสุดในตอนเช้าอาจจะ 24 องศา และสูงสุดตอนบ่ายที่ 29 องศา เมืองหลวงปานามาซิตี้ครับ
ประเทศต่อไปนะครับ ประเทศกรีนแลนด์ กรีนแลนด์เป็นดินแดนทางเหนือสุดของโลก ตั้งอยู่ในมหาสมุทรอาร์กติก และเป็นเกาะที่ใหญ่ที่สุดของโลก มีฐานะเป็นดินแดนปกครองตนเองของประเทศเดนมาร์กตั้งแต่ปี 2499 ปัจจุบันกรีนแลนด์มีรัฐบาลปกครองตนเอง โดยมีนายกรัฐมนตรีเป็นหัวหน้ารัฐบาลตั้งแต่พ.ศ. 1979 โดยได้รับความช่วยเหลือจากรัฐบาลเดนมาร์ก โดยมีพระมหากษัตริย์คือ สมเด็จพระราชาธิบดีเฟรเดริกที่ 10 แห่งเดนมาร์ก วัฒนธรรมของกรีนแลนด์ กรีนแลนด์มีความคล้ายคลึงกับประเพณีของชาวอินูอิตในกรีนแลนด์มาก เนื่องจากคนส่วนใหญ่สืบเชื้อสายมาจากชาวอินูอิต ผู้คนจำนวนมากยังคงไปตกปลาน้ำแข็ง และมีการแข่งขันสุนัขลากเลื่อนประจำปี โดยผู้เข้าร่วมทุกคนในทีมจะเข้าร่วม สถานที่ท่องเที่ยวสำคัญของกรีนแลนด์ เซอร์เมอร์มิด วานก คัพโฮป ภาษาประจำชาติ ภาษากรีนแลนด์ เมืองหลวงของประเทศคือนุก ขอบคุณครับ
ประเทศต่อไปนะครับ เป็นประเทศเม็กซิโก วัฒนธรรมชาวเม็กซิกัน ในการกล่าวทักทายและการกล่าวลาระหว่างตัวบุคคลกับบุคคล ไม่นิยมทักทาย หรือกล่าวแบบเป็นกลุ่มๆ ชาวเม็กซิกันชอบพบปะสังสรรค์ในครอบครัว ซึ่งเป็นครอบครัวขนาดใหญ่ มักจะทำกิจกรรมเช่น การพูดคุยหรือร้องเพลงพร้อมกัน การแต่งกายของชาวเม็กซิโก จะแต่งกายด้วยเสื้อผ้าธรรมดา ภูมิประเทศของชาวเม็กซิโกส่วนใหญ่จะเป็นพื้นที่ราบต่ำบริเวณชายฝั่งที่ราบสูง รวมทั้งทะเลทราย และเม็กซิโกนั้นมีอากาศร้อนชื้น ทางภาคเหนือและภาคตะวันตก มีอากาศร้อนและแห้งแล้งแบบทะเลทราย สถานที่ท่องเที่ยว ซากปรักหักพังโควา ซากเมืองมายันแห่งทูลุม เปอร์โตวอลตา ภาษาประจำชาติคือภาษาสเปนเม็กซิกัน เมืองหลวงคือกรุงเม็กซิโก ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ ผมเด็กชายชโนทัย กล่าววงศ์ เลขที่ 4 ม.3/1 แคนาดาเป็นประเทศในทวีปอเมริกาเหนือ ติดกับสหรัฐ เป็นประเทศที่มีที่ตั้งอยู่ทางเหนือมากที่สุดของโลก และมีขนาดใหญ่เป็นอันดับสองของโลก ปัจจุบันแคนาดาใช้ระบอบการปกครองประชาธิปไตย โดยมีพระมหากษัตริย์ โดยถือสมเด็จพระเจ้าชาร์ลส์ที่ 3 เป็นพระมหากษัตริย์ ชาวแคนาเดียนนิยมเช็คแฮนด์ หากท่านพบบุคคลที่เป็นเฟรนช์แคนาเดียน อาจพบการทักทายแบบแก้มชนแก้ม สถานที่ท่องเที่ยวที่ควรไป ที่น่าไป เทือกเขาร็อกกี้ เมืองวิสเลอร์ ย่านเมืองเก่าควิเบก ภาษาประจำชาติได้แก่ ภาษาอังกฤษและฝรั่งเศส เมืองหลวงของประเทศคือออตตาวา ขอบคุณครับ
วัฒนธรรมคอสตาริกาได้รับอิทธิพลจากวัฒนธรรมสเปนมาอย่างยาวนาน นับตั้งแต่สเปนเข้ามาล่าอาณานิคมในทวีปอเมริกา <coughs> รวมถึงดินแดนที่ปัจจุบันกลายมาเป็นคอสตาริกา พื้นที่บางส่วนของประเทศ <coughs> ยังได้รับอิทธิพลทางวัฒนธรรมที่แข็งแกร่ง เช่น จังหวัดลิมอนในแถบทะเลแคริบเบียนและเทือกเขาตารามังกา ซึ่งได้รับอิทธิพลจากผู้อพยพชาวจาเมกา และชาวพื้นเมืองตามลำดับ
สวัสดีครับ ผมเด็กชายภัทรพงษ์ แก้วโน ม.3/1 วันนี้ผมจะมาแนะนำอเมริกา เป็นสหพันธ์สาธารณรัฐ ซึ่งตั้งอยู่ในทวีปอเมริกาเหนือ ประกอบด้วยรัฐ 50 รัฐ เขตปกครองกลาง 1 เขต ดินแดนปกครองตนเองสำคัญ 5 ดินแดน รวมทั้งเขตสงวนอินเดียน 326 เขต และเกาะเล็กนอกประเทศอีก 11 เกาะ สหรัฐมีพรมแดนทางทิศเหนือติดกับประเทศแคนาดา และทางทิศใต้ติดกับประเทศเม็กซิโก และยังมีพื้นที่มากกว่า 9.8 ล้านตารางกิโลเมตร และประชากรราวๆ 334 ล้านคน การปกครองส่วนกลางของสหรัฐเป็นแบบสาธารณรัฐใต้รัฐธรรมนูญ โดยมีประธานาธิบดีเป็นประมุข และแบบประชาธิปไตยเสรีนิยม โดยแบ่งการปกครองเป็นแบบสามประเภท คือ นิติบัญญัติ บริหาร และตุลาการ มีการให้อำนาจการปกครองตนเองแก่รัฐต่างๆ ยกเว้นดินแดนทั้งหลายและเขตปกครองเหล่านี้ได้รับประกันว่ามีการปกครองแบบสาธารณรัฐ สถานที่ท่องเที่ยว 1 เทพีเสรีภาพ 2 ไวท์เฮาส์ 3 หอสมุดรัฐสภา วัฒนธรรม 1 การทักทายแบบเชคแฮนด์ถือเป็นเรื่องปกติ 2 อย่าลืมให้ทิป 3 คนอเมริกันมีสไตล์แบบ To Go เมืองหลวงของประเทศคือ กรุงวอชิงตัน ดีซี ภาษาประจำชาติคือ ภาษาอังกฤษครับ